รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการนัดพบคนดีในวันนี้ขอต้อนรับเป็นพิเศษสำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งจะมาพบมาเจอกันเป็นครั้งแรกด้วยนะครับวันนี้ท่านจะได้มีโอกาสได้ยินเรื่องราวของบุคคลท่านหนึ่งถือว่าเป็นบุคคลสำคัญของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในอดีตในปัจจุบันก็ยังมีคุณค่ามีความสำคัญ แต่สิ่งหนึ่งก็คือว่าเป็นแบบอย่างของคนรักการเรียนการศึกษาเรียกกันง่ายๆว่าใครเป็นลูกอีสานก็ต้องมีความภาคภูมิใจเลยทีเดียวนะครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็ขอต้อนรับท่านอดีตจเรตำรวจแห่งชาตินะครับ และบุคคลท่านนี้ท่านก็เป็นกรรมการข้าราชการรัฐสภาหรือว่ากร.ด้วยเป็นอนุกรรมการข้าราชการตำรวจด้านบริหารและทรัพยากรบุคคล ของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติมาก่อนเช่นเดียวกันก็ขอต้อนรับท่านพลตำรวจเอกดร.ปัญญามาเม่นสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ขอบคุณท่านที่กรุณามาให้เกียรติแก่รายการด้วยนะครับ
ครับ
ก็คุ้นเคยกันมานาน เอาเป็นว่าถ้าดูข่าวตามหน้าจอทีวีก็มีเยอะแยะมากมายท่านใดจะดูว่าท่านดูแลรับผิดชอบเรื่องอะไรก็ไปเสิร์ชดูเองแต่ตอนนี้มารู้จักประวัติกันสักนิดนึงว่าท่านมีถิ่นฐานบ้านเกิดที่ไหนเกิดหมู่บ้านตำบลอะไรเงี้ยแล้วพ่อแม่มีอาชีพอะไร
ก็จริงๆผม เป็นคนนครสวรรค์นะครับ
อ๋อคนนครสวรรค์
แต่ไปอยู่ทางอีสานนานนะครับมีคนก็เข้าใจว่าเป็นคนอีสานนะครับ
นึกว่าเป็นคนอุดร
ครับก็จริงๆเป็นคนอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ครับ อ๋อครับ
เป็นอำเภอที่อยู่ไกลจากจังหวัดนครสวรรค์มากนะครับแล้วก็จริงๆก็คืออยู่โน่นอำเภอไอ้ตำบลบ้านไร่ซึ่ง
ครับ บ้านไร่นะ
ครับออกมาจากอำเภอลาดยาวอีกประมาณสัก
อ๋อ
10 กิโลนะครับก
ก็ค่อนข้างจะเป็นบ้านนอกนะ
็ บ้านนอกก็ตอนเด็กๆก็คือเป็นลูกชาวนานะครับพ่อแม่
<laughs> อ๋อลูกชาวนา
เป็นชาวนานะครับแล้ว
พ่อแม่เป็นชาวนา
ครับก็ตอนเรียนมัธยมก็เรียนโรงเรียนวัดบ้านไร่
บ้านไร่
ที่บ้านไร่
ไล่มาตั้งแต่ประถมดีกว่า ประถมศึกษาในเรียนที่ไหนฮะ
ป.1 ถึงป.7 เนี่ยที่วัดบ้านไร่
ครับ
แล้วก็โรงเรียนวัดนะครับ
มัธยม ครับ
มัธยมก็มาเข้าโรงเรียนประจำอำเภอลาดยาวนะครับโรงเรียนลาดยาวนะครับแล้วก็พอมศ4มศ5สมัยก่อนเขาเรียกนะครับก็มาที่โรงเรียนประจำจังหวัดนะครับโรงเรียนนครสวรรค์
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็จริงๆก็คือเป็นเด็กบ้านนอกแหละนะครับได้ดีเพราะว่าตอนเด็กๆก็ค่อนข้างจะเกเรหน่อย
ครับ
พ่อแม่ก็เลยส่งมาอยู่กับหลวงตานะครับที่วัด อำเภอลาดยาวนะครับ
อ๋อวัดอำเภอลาดยาววัดประจำอำเภอว่างั้นเถอะ
ครับ ครับก็หลวงตาแกก็บังคับนะครับว่าเช้ามาตี
ครับ
4ต้องตื่นมาอ่านหนังสือมาอะไรต่างๆถ้าเสียงหายเมื่อไหร่
ครับ
หลวงตาก็จะออกมาเอาไม้เรียวตี
แล้วตามหลวงตาไปบิณฑบาตด้วย
ไปด้วยครับก็อยู่พออยู่กับหลวงตาเนี่ยจากที่เคยสอบป.1
ครับ
ถึงป.7 เนี่ยได้เกือบตก ก็พอมศ1มศ2ม3เนี่ยได้ที่1ตลอดนะครับก็เลย
เพราะว่าสอบตก
ครับ
ก็เลยมาปรับตัวใหม่
ปรับตัวใหม่หลวงตาบังคับนะครับ
งงเลย
ก็ดีนะครับก็คือได้ดีเพราะวัดนั่นแหละนะครับ
ที่หนึ่งจนถึงมศ5เลยเหรอครับ
ก็ได้ที่มศ1ม2ม3ได้ที่1ตลอด
อ๋อ
นะครับแล้วก็ม4ม5นี่เขาไม่มีที่1ที่2 เป็นข้อสอบรวม
อ๋อ แล้วเรียนปริญญาตรีก็สอบนายร้อยสามพรานเลยจบมศ 5
นะครับ ก็เข้าโรงเรียนร้อยตำรวจสามพรานครับ
อ๋อรุ่นไหนฮะ
ก็ รุ่นที่ 32ก็เพื่อนรุ่นเดียวกันก็พลตำรวจเอกวินัยทองสองพวกอะไร
32 เพื่อน อ๋อ
พลตำรวจเอก ธีรศักดิ์กินพงษาอะไรพวกนี้นะครับ
อ๋อกลุ่มนี้นะฮะ
ครับก็เข้าโรงเรียนร้อยตำรวจนี่ก็ได้ดีนะครับเพราะว่าเรียนได้ที่1ตลอด
โรงเรียนนายร้อยตำรวจก็ได้ที่หนึ่ง
ครับก็เลยพอจบจากโรงเรียนร้อยตำรวจเนี่ยก็ได้ทุนการศึกษาของกพ.นะครับรัฐบาลไปเรียนที่ปริญญาโทปริญญาเอกที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
ไปเรียนต่อ อ๋อ อ๋อสาขาอะไรครับ
สาขาอาชญาวิทยา
อาชญาวิทยาเนี่ยมันเป็นวิชาโจร
วิชาโจรนะครับ
<laughs> ใช่ไหมครับวิชาโจร
วิชาที่จะเข้าใจคนกระทำผิดนะครับ
เรียกว่ารู้ทันโจรว่างั้นเถอะ
ครับผม
นะครับถามย้อนหลังไปนิดนึงว่ามันมีแรงบันดาลใจอะไรถึงตัดสินใจเลือกเรียนตำรวจ
นะครับ คือจริงๆตอนเด็กๆเนี่ยบ้านผมเนี่ยอยู่บ้านนอกนะครับ
ครับ ครับ
คุณ ปู่ย่าตายายเนี่ยก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายพ่อแม่เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ก็หลายครั้งที่บ้านเราถูกโจรมาลัก
สมัยก่อนลักวัวลักควายกัน
วัวควายไปนะครับ
อ่า
ถึงครั้งที่สำคัญที่สุดก็คือตาผมเนี่ยถูกปล้นแล้วก็ถูกจับมัดเลยเราได้ไปแก้ออกมานะครับแล้วก็ตอนนั้นก็ยังเด็กกันอยู่นะครับแล้วก็มีการไปตามคนลงคนร้ายกัน
อ่า อืม อ่า แต่ยังดีมัดนะไม่ได้ฆ่าแบบปัจจุบันนะ
ไม่ ได้ฆ่านะครับก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยโตขึ้นไปเนี่ยเราอยากเป็นตำรวจจะไปปราบโจรผู้ร้าย
อ๋อ อ่า อ๋อ
นะครับนี่แหละคือสิ่งที่อยากมากที่สุดนะครับ
แรงบันดาลใจจากเรื่องราวที่ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่
ครับ
คุณตาโดนปล้นถูกมัดเพราะสมัยก่อนเนี่ยขโมยวัวควายแล้วก็ผู้หญิงนี่ก็ฉุดกันก็ยังมียุคนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับครับ
อืมทีนี้เมื่อจบสามพรานก็ รับราชการเลยหรือเปล่าหรือว่าไปเรียนที่อเมริกา
ก่อนไปเนี่ยพอดีเนื่องจากภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยดีนะครับพอจบมาปกติเขาก็
อ่า
จะได้ไปต่อต่างประเทศเลย
ครับ
ผมก็ต้องทำงานแล้วก็เรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมไป
อ๋อเป็นว่าที่ร้อยตำรวจตรี
นะครับ ว่าที่รัฐมนตรีก็ครั้งแรกก็ที่สถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้ง
อยู่ที่ไหนครับตอนนั้น อ๋อนางเลิ้ง
นะครับอยู่ที่นางเลิ้งประมาณสักปีหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็ไปอยู่ที่ แผนกสายตรวจ
อืม
และปฏิบัติการพิเศษคือ 191เนี่ยรถสายตรวจเนี่ยรถสายตรวจดำๆเนี่ยนะครับ
ครับ อ่า ครับ
อยู่ที่รถสายตรวจ191ประมาณสัก1ปี
อ่า
นะครับ2ปีแล้วก็ตอนนั้นก็ไปเรียนปริญญาโทที่
ครับ ครับ
ประเทศสหรัฐอเมริกา
ครับโทเอกอยู่ที่โน่นเลย
ที่โน่นเลยครับ
แล้วกลับมาเนี่ยตอนนั้นตอนไปยศร้อยตรีหรือร้อยโทร้อยตำรวจตรี
ตอนไปร้อยตำรวจตรีครับ
ร้อยตำรวจตรีกลับมาเนี่ยจบปริญญาเอกกลับมาเนี่ยมาอยู่ต่อที่ไหนแล้วได้ยศอะไร
ครับ เขามาปรับยศให้เป็นร้อยตำรวจเอกนะครับแล้วก็ช่วงนั้นก็
อ่า
มาไปเป็นอาจารย์อยู่ที่โรงเรียนในร้อยตำรวจนะครับ
อ๋อสามพราน
ก็สัมผ่านนะครับก็แต่ขณะเดียวกันก็ พออยู่ที่โรงเรียนร้อยตำรวจเนี่ย พอท่านพลตำรวจเอกเภาสารสิน
ครับ
ขึ้นมาเป็นอธิบดีตำรวจนะครับ
ครับ
ท่านก็เอาพวกผมมาเป็น ฝ่ายอำนวยการให้นะครับก็ได้มาเรียนรู้สิ่งต่างๆจากท่านพลเอกเภาสารสินอย่างมากนะครับตอนนั้น
ครับ อืม
นะครับ
อืมอืมก็ไต่ไปเป็นผู้กำกับที่ไหนฮะ
ผู้กำกับครั้งแรกในที่สภ.เมืองอุดรธานี
สภ.อุดรนะไปภูธรเลยนะจากเมืองไปภูธรเลย
ครับ ไป จากจริงๆก็คือพอจาก อาจารย์แล้วเนี่ยผมได้เป็นสารวัตรอยู่ที่กองวิจัยวางแผนนะครับแล้วก็ไปรองผู้กำกับอยู่ตำรวจท่องเที่ยว
อ่า อ่า
แล้วก็ไปเป็นรองผู้กำกับตำรวจภูธรจังหวัดสกลนคร
อ่า
เขต2นะครับแล้วก็ไปเป็นผู้กำกับเมืองอุดร
ครับ อ๋ออยู่นานไหมฮะที่อุดร
ที่อุดรเนี่ยเป็นผู้กำกับอยู่นานนะครับแล้วก็เป็นรองผู้การด้วยนะครับก็อยู่ที่อุดรจริงๆแล้วรวมประมาณเกือบ10
นั่น อ่า
ปี
เกือบ10 ปีแล้วเป็นรองผู้การด้วย
ครับ ครับ
ก็เลยคนอีสานก็นึกว่าเป็นคนอีสานลูกหม้อ
เป็นคนอีสานครับไม่ก็คนแถวอุดรนะครับครับ
อ๋อ ท่านผู้ชมครับได้ฟังท่านอดีตจเรตำรวจแห่งชาติ นะครับ เมื่อฟังตอนนี้ถ้าท่านผู้ชมที่เป็นผู้ปกครองหรือว่าเด็กเยาวชนวัยรุ่น นะครับถึงแม้ว่าเรียนในระดับประถม จะสอบตกหรือมัธยมต้นจะสอบตกแต่การสอบตกก็กลายเป็นที่หนึ่งที่หนึ่งแล้วก็ที่หนึ่งแล้วก็ที่หนึ่งจนกระทั่งจบปริญญาเอกได้เพราะฉะนั้นอย่าได้ท้อหรืออย่าได้ไปซ้ำเติมใครเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากเดี๋ยวในช่วงที่2เนี่ยเราจะได้รู้ในรายละเอียดว่าในบทบาทของความเป็นผู้บริหารระดับสูงของตำรวจเวลามีข่าวคราวมีการรายงานเกี่ยวกับเรื่องราวของตำรวจบวกไม่ค่อยมีเท่าไหร่มีแต่ลบแล้วเรามีท่าทีอย่างไรในการตอบสนองต่อข่าวสารเหล่านั้นซึ่งน่าจะเป็นข้อคิดที่ดีให้กับตำรวจในปัจจุบันด้วยเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกัน เทปโก้ ปั๊มน้ำบ้าน คุณภาพสูงสุดในปัจจุบัน แข็งแรงทนทาน ปลอดสนิมนานปี ใช้ดี บำรุงรักษาง่าย ร้านอาหารครัวคุณนาย สะดวกสบายได้บรรยากาศธรรมชาติ มีอาหารหลากหลาย รสชาติโดนใจ ปรุงจากอาหารสดทุกวัน ที่ตั้งใกล้ทางต่างระดับบางปะอินขาเข้ากรุงเทพ มีเครื่องหมายป้ายสีส้ม JC
เลือกความสะอาด เลือกความปลอดภัย เลือกบริษัทรักษาความปลอดภัย เอเชียคลีนนิ่งเซอร์วิสจำกัด ความสะอาด คือสิ่งการันตีคุณภาพของเรา
ศูนย์บริการซ่อมรถหรูทุกยี่ห้อ บริษัท Absolute by Optima Works ประเทศไทย จำกัด ครับท่านผู้ชมครับผมกำลังอยู่กับท่านอดีตจเรตำรวจแห่งชาติ แรงบันดาลใจที่มาเป็นตำรวจก็คือคุณตาถูกโจรปล้นลักวัวควายแล้วจับคุณตาไปมัดไว้แค่นั้นแหละก็เลยอยากเป็นตำรวจ ท่านเองจบปริญญาเอกด้านอาชญาวิทยานะครับก็เมื่อสักครู่ที่บอกว่าเป็นวิชารู้ใจโจรนั่นแหละ ในสภาพปัจจุบันเนี่ย มีข่าวสังคมวิพากษ์วิจารณ์การทำหน้าที่ของตำรวจนะครับแล้วก็มีข้อมูลที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความที่ว่าชาวบ้านเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือกันคิดว่าทุกคนเป็นสื่อเดี๋ยวนี้ตำรวจเนี่ยเรียกว่าปวดหัวทำงานกันยากลำบากมันอาจจะมีจริงบ้างไม่จริงบ้างคลาดเคลื่อนบ้าง ตรงนี้เนี่ย ท่านอยากที่จะให้คำแนะนำ ท่าทีของน้องๆเพื่อนๆตำรวจเนี่ยที่ยังทำหน้าที่กันอยู่เนี่ยอย่างไร โดยเฉพาะสื่อหรืออยากจะฝากอะไรแก่สื่อด้วยบ้างเหมือนกันเพราะว่าตำรวจดี ที่จะดีเพราะสื่อเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ส่วนมากเสียเพราะสื่อนี่ก็เยอะ เชิญพูดตรงนี้นิดหนึ่งครับ
ก็จริงๆสำหรับ สิ่งที่อยากจะฝากก็คือว่า ผมเนี่ยได้กับตัวผมเองตอนเป็นผู้กำกับเมืองอุดรใหม่ๆนะครับตำรวจอุดรตอนนั้นก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างยิ่งนะครับ
อ่า อ่า ครับ
ผมไปเนี่ยก็เพื่อจะไปสร้างศรัทธาให้ตำรวจอุดรเป็นที่รักของประชาชน
ครับ
นะครับตอนนั้นผมก็ไป ปักเข็มมุ่งให้ตำรวจ อุดรทำก็คือว่าต่อไปนี้เราจะทำตามคำที่เรา มุ่งมั่นกันก็คือ
อืม
สุจริตชน
อ่า
ต้องอยู่เย็นเป็นสุข
อ่า
โจรผู้ร้าย ต้องอยู่ร้อนนอนทุกข์ก็หมายความว่าเราเนี่ยจะไปปฏิบัติการทุกอย่างเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่อย่าง
อืม ครับ อืม
ปลอดภัย
ครับ
นะครับให้บริการเขา คุ้มครองความปลอดภัยต่างๆให้เขา
อืม
ลดปัญหาอาชญากรรมปัญหายาเสพติดปัญหาใบมุกในพื้นที่เนี่ยให้หมดไป
อืม ก็เรียกว่าสุขเถิดประชา
ตัวข้าจะคุ้มภัยนะครับก็ถ้าเรามุ่งมั่นตรงนี้ได้เนี่ยมันก็จะทำให้เรา
ตำรวจจะคุ้มภัย ประมาณนั้น
มี เข็มมุ่งที่ชัดเจนแล้วก็ผมอยากจะฝากน้องๆทุกคนก็คือว่า
ครับ
พวกเราเนี่ยเรียนโรงเรียนตำรวจกันมา
ครับ
ปฏิบัติหน้าที่กันมาตลอดก็คือด้วยความมุ่งมั่นในคำปฏิญาณของเรา
อ่า อ่า
นะครับคำปฏิญาณที่ว่า ข้าพเจ้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และรัฐธรรมนูญ
อืม ครับ ครับ ครับ
ข้าพเจ้าจะยอมเสียสละ
อ่า ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
เพื่อระงับทุกข์และบำรุงสุข
ครับ
ให้แก่ประชาชน
อืม
ตามหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ครับ
ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและยึดศีลธรรมเป็นหลักประจำใจ
ครับ
ข้าพเจ้าจะยึดมั่นอยู่ในวินัย
อืม
และรักษาไว้ซึ่งระเบียบแบบแผนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
ข้าพเจ้าจะเชื่อฟังคำสั่ง
อืม
ของผู้บังคับบัญชาและจะปกครองผู้ใต้บังคับบัญชา
อืม อืม
ด้วยความเที่ยงธรรมอย่างเคร่งครัดถ้าเราได้เดินตามคำปฏิญาณของเราเนี่ย
อ่า
นะครับสิ่งต่างๆที่ มันจะเกิดมันจะมีเนี่ย
ครับ
มัน ก็จะผ่านไป
ครับ
นะครับแล้วก็เราก็จะทำหน้าที่ของเราได้ดีที่สุดนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมเคยบอกกับตำรวจผมมาตลอดนะครับว่าอุดมคติของตำรวจนะครับเคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่กรุณาปราณีต่อประชาชน
ครับ อ่า อ่า ครับ อืม
อดทนต่อความเจ็บใจ
อืม
ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบากไม่มากมากในลาภผล
ครับ อืม
มุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชน
ครับ
ดำรงตนโดยยุติธรรมกระทำการด้วยปัญญารักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิตไอ้สิ่งเหล่านี้จะทำให้ตำรวจเนี่ย
อืม อืม
สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้ด้วยดีและไม่สะทกสะท้านต่อสิ่งใดๆ
เรียกว่า ถ้าจะท่องเป็นเหมือนบทสวดคาถากันไปเลยทุกโรงพักเลยเนี่ย เป็นไปได้ไหมครับแบบนี้
มันมีอยู่แล้วแต่การปฏิบัติความมุ่งมั่นในการปฏิบัติก็
มีอยู่แล้ว อ่า
ง่ายๆผมก็เคย เจอประสบเหมือนกันมีคดีบางคดี ที่พวกเราเคยเป็นเรื่องราวใหญ่โตเนี่ยเรื่อง ครูจอมทรัพย์ที่เขา
อ่า
ขอใช้สิทธิ์ในการรื้อฟื้นคดี
ครับ
แล้วพวกผมลงไปที่ทางจังหวัดนครพนม
อ่า
นะครับแล้วก็พวกผมไปได้ เรื่องราวมาแล้วผมก็ไป ให้ความเห็นว่า เป็นขบวนการรับจ้างติดคุกหรือรับจ้างรับผิด
มีการรับจ้างรับผิดรับจ้างติดคุก
เท่านั้นเองนะครับ
อืม
สื่อมวลชน แล้วก็พี่น้องประชาชนที่เข้าใจว่าไอ้พวกเราไปรังแกครูจอมทรัพย์
ครับ
เขาก็ก่นด่าพวกเรา
อืม
นะครับด่าทั้งพวกผมไม่พอนะครับลูกผมคนหนึ่งเรียนอยู่ที่อังกฤษ
อ่า อ่า
ก็พวกกันก็ ทักไลน์ไปทัก
อ่า
Facebook ไปด่า
ครับ
นะครับลูกผมอยู่ที่อีกคนเรียนอยู่ที่ญี่ปุ่นก็ถูกทัก
อ่า
Facebook ไปด่ารวมแล้วพวกเราถูกด่าประมาณสักตอนนั้นเนี่ยถ้าลิสต์ออกมาเนี่ยก็ประมาณสัก
อ่า
20,000 กว่าครั้งอ่ะแต่พวกเราเราก็
อ่า
มุ่งมั่นนะครับที่จะทำความจริงให้ปรากฏ
อ่า ครับ
ก็สุดท้ายก็ทำจนปรากฏว่า
อ่า
เรื่องราวที่พวกเราได้แนะนำนั้น
ครับ
จนถึงชั้นศาลนะครับว่าเขามีการสร้างพยานหลักฐานขึ้นมาจริงๆนะครับ
อ่า ก็ต้องพิสูจน์กันที่ศาล
ครับ
เพราะฉะนั้นบางที คนไทยเราเนี่ยหรือสื่อที่ไม่เข้าใจในเรื่องกฎหมายเนี่ย
ครับ
พอเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆเวลามีข้อพิพาทกันเนี่ยก็มักจะตัดสินเสียก่อน
ครับ
แต่โดยหลักคือในทางกฎหมายเนี่ยถ้าหากว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยนะครับ ยังก็ต่อสู้กันศาลยังไม่ตัดสินคดีถึงที่สุดก็ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
ครับความจริงเราก็ต้องเข้าใจอย่างนั้นครับ
ถูกไหมครับ ต้องเข้าใจอย่างนั้น
ครับครับ
แต่ว่าถ้าบางอย่างเนี่ยประเภทแบบยิงคนฆ่าคนเห็นต่อหน้าต่อตาเนี่ยจริงอยู่แต่โดยสามัญสำนึกผิดก็คือผิด
ครับ
ไอ้เรื่องข้อกฎหมายก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมตรงนี้บ้างไหมครับ เมื่อสักครู่เนี่ย
คือจริงๆเนี่ยอยากจะ เรียนกับตำรวจทุกคนว่าณขณะนี้ ความวิวัฒนาการของสื่อ นะครับสื่อเนี่ย
อ่า
เห็นเรื่องคดีอาชญากรรมเนี่ย
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่เขาก็ไปร่วมทำการสืบสวนด้วย
ครับ
เพราะเขาต้องการเอาเนื้อหาสาระเหล่านี้มาออก
อ่า ครับ
นะครับเพราะเป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนเขา
อ่า
งั้นตรงนี้ เขาก็ทำหน้าที่ของเขา
อ่า
ในเรื่องที่เขาจะไป ลงทำการเหมือน สืบสวนสอบสวนเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ได้ประเด็นบางประเด็นเนี่ยบางทีเขาก็ ต้องมาถามผู้มีอำนาจ
ครับ
เช่นถามท่านนายกรัฐมนตรี
อ่า
ที่ดูแลตำรวจ
ครับ
ถามรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลตำรวจถามผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
อ่า ครับ ครับ
ถามผู้บัญชาการ
อ่า
ท่านผู้บัญชาการท่านผู้ใหญ่เหล่านั้น
อ่า
ท่านตอบไม่ได้ท่านก็ต้องย้อนกลับไปที่พื้นที่เกิดเหตุ
อ่า
งั้นในพื้นที่เกิดเหตุเนี่ย เวลาทำการสืบสวนเนี่ยเราจะต้องมีความชัดเจน
ครับ
นะครับแล้วก็อย่าปล่อยให้ประเด็นมันโดยสื่อเป็นคนกำหนดนะครับจริงๆตัวที่จะกำหนดก็คือชุดที่ทำการสืบสวนสอบสวนเนี่ย
อ่า เราก็ต้องมีจุดแข็งยึดจุดยืนไว้ให้มั่นหลักการ
อยู่ให้มั่นนะครับแล้วก็
อ่า
ให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย
ครับ
คือขณะนี้การสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันคือกระบวนการของการที่จะพิสูจน์ความจริง
ครับ
ไม่ใช่เป็นกระบวนการจะไปกล่าวหาคนโน้นคนนี้อะไรเงี้ย
อ่า
เราจะต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาตรงนี้ได้
ครับ
สองสามคดีที่ผมอยากให้ดูณขณะนี้
อ่า ครับ
เช่นคดี หวย30 ล้าน
อ่า
ที่ระหว่าง
ต้องดูให้ดี
ดูดีว่า
ดูให้ดี
ไอ้สิ่งนะครับนานสิ่งเหล่านี้ก็คือมันมีพยานหลักฐานบางอย่างที่จะต้องไปพิสูจน์กันถึง
นานๆอ่า ดูให้ดีๆนานๆอย่าด่วนสรุป
ครับ อย่าด่วนสรุปนะครับ
มาถึงเวลานี้มีความภาคภูมิใจในการเป็นตำรวจโดยส่วนตัวโดยส่วนรวมยังไง
จริงๆเป็นอาชีพที่ สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็จริงๆเป็นอาชีพที่ผมว่า
ครับ ครับ
คือเราก็คงจะต้องมีคนกลุ่มนี้
ครับ
ที่คอยดูแลคุ้มครองพี่น้องประชาชนเขานะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยสังคมเนี่ยมันโดยธรรมชาติมันมีทั้งคนดีคนไม่ดีนะครับถ้าเราไม่มีคนกลุ่มนี้ที่จะเข้าไปช่วย
อ่า อ่า
ดูแลพี่น้องประชาชนเข้าไปช่วยปรามช่วย ทำให้คนไม่ดีเนี่ยเฮ้ยคุณอย่าไปทำเขาหรือคุณต้องปรับตัวนะกลับตัวนะมันก็ต้องมีคนกลุ่มนี้งั้นแต่คนกลุ่มนี้ขณะที่ทำไปเนี่ยก็เป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน
ครับ อ่า อ่า อ่า
นะครับก็จะต้องถูกพี่น้องประชาชนวิพากษ์วิจารณ์
ครับ
นะครับส่วนพวกเราเอง
ธรรมดาต้องอดทน
เราอดทน
อืม
นะครับแล้วก็จริงๆเนี่ย ถ้าพวกเราได้อยู่ใกล้ชิดกับตำรวจ
ครับ
นะครับท่านจะรู้เลยว่าชีวิตความเป็นจริงของเขาเนี่ย
อืม
ก็เป็นชีวิตที่ค่อนข้างจะลำบาก
ลำบาก
นะครับ
ไม่ได้พักผ่อนเหมือนคนอื่นเป็นตำรวจตลอด24ชั่วโมง
ไม่ได้ของคนอื่น แล้วก็เขาเองเขาก็รู้ว่าเขาก็บางช่วงเขาอาจจะเป็นที่รัก
ครับ
บางช่วงก็อาจจะเป็นที่ชัง
จังแล้วแต่
นะครับ
ก็ท่านมีครอบครัวมีลูกสองคนที่ว่าเมื่อสักครู่
ครับ
ช่วยบอกชื่อหน่อยได้ไหมครับเขาจะได้ภูมิใจ
คนหนึ่งชื่อ สาธิตาแล้วก็เปลี่ยนเป็นกันการมาเม่นนะครับขณะนี้ก็ไปทำงานอยู่กับบริษัทญี่ปุ่นแล้วก็ฝึกงานอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ครับ อ๋อ อ๋อ
อีกคนหนึ่งก็คือ คุณนภจันทร์มาเม่นนะครับก็
อ่าอ๋อครับ
เรียนจบปริญญาตรีที่ประเทศไทยแล้วก็ไปจบปริญญาโทจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์มานะครับขณะนี้ก็มาช่วยครอบครัวในการทำธุรกิจบางส่วนที่จังหวัดสกลนครนะครับ
อ่า อ๋อทำธุรกิจอยู่สกลนคร
ที่สกลนครเนี่ยพอดีทางพ่อตาผมเคยเป็นอดีตนายกเทศมนตรีเมืองสกลนคร
อ๋อ อ๋อ
ท่านนายกศาสตร์พรหมสขาณสกลนคร
ครับอ๋อครับ
ท่านก็มีธุรกิจอยู่แถวโน้นนะครับก็
อ๋ออยากจะขอบคุณอะไรใครเชิญเลยครับ
จริงๆอยากขอบคุณท่าน พลตำรวจเอกเผ่าสารสินนะครับซึ่งท่านเสียชีวิตไปแล้วท่านเป็นอธิบดีตำรวจตอนที่ผมไปร่วมทำงานด้วยแล้วก็ท่านมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและเป็นรองนายกรัฐมนตรี
ครับ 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 อ่า
ท่านได้สั่งสอนเราได้ทำตัวเป็นแบบอย่างในเรื่องของการที่จะประพฤติดีเรียบง่ายนะครับทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม
ครับ ครับ
ท่านบอกว่าให้มุ่งมั่นรีบทำเลย
อืม
นะครับก็สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พวกเราได้ ปลูกฝังจากท่านมาแล้วก็ ศิลปะในการ ป้องกันปราบปรามโจรผู้ร้าย
ครับ
นะครับในการปราบปรามโจรผู้ร้ายเนี่ยก็ต้องขอบคุณท่านพลเอกประชาพรหมนอก
อ๋อครับ
นะครับท่านเป็นคนเอาผมไปอยู่ทางอีสานนะครับผมได้เรียนรู้ศิลปะการจัดการเรื่องราวเกี่ยวกับโจรผู้ร้ายเนี่ยจากท่านแล้วก็
อ๋อครับ
ในบางช่วงชีวิตเนี่ยผมได้เคย ทำงานร่วมกับท่านพลเอกสล่างบุญนาค
อ่าครับ
ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับท่านนี้ก็มีความมุ่งมั่นในการปราบปรามโจรผู้ร้ายแล้วก็อีกคนหนึ่ง
ครับ ครับ
ซึ่งยังมีชีวิตอยู่แต่ก็ชีวิตท่านก็มีอุปสรรคเยอะ
ครับ
นะครับก็คือท่านพลตำรวจโทชลอเกิดเทศ
อ๋อครับ
ผมเคยไปเป็น เจ้าหน้าที่ในศูนย์ปราบปรามโจรกรรมรถกับท่านนะครับแต่ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ท่านเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการที่จะปราบปราม คนไม่ดี
ครับ
นะครับอย่าให้คนไม่ดีเนี่ยมาก่อให้เกิดปัญหาต่อพี่น้องประชาชน
สร้างปัญหาต่อสังคม
สิ่งสุดท้ายที่อยากจะฝากถึงพี่น้องตำรวจแล้วก็น้องๆในประเทศนี้นะครับว่าจริงๆก็คือ
ครับ
ชีวิตเราเนี่ยมันก็สั้นนะครับไม่นานหรอกแต่จริงๆเมื่อเรามีโอกาสอยากให้เราคิดอยากทำให้เป็นการตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
ครับ ครับ
นะครับแผ่นดินเกิดของเราเนี่ยก็พวกเราทำอะไรให้เกิดประโยชน์ได้ทำให้คนอื่นเขามีความสุขได้
ครับ
ขอให้ทำ
ครับ
นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับฟังดูแล้วก็เพลิดเพลินเห็นภาพโดยรวมทั้งหมดนะครับนี่ก็คือท่านพลตำรวจเอกดร.ปัญญามาเม่นอดีตจเรตำรวจแห่งชาติก็หมดเวลาพอดีขอบคุณท่านพลตำรวจปัญญาขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
มีโอกาสพบกันใหม่ลาแล้วครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
ครับผม ครับ
คิดเป็นเห็นโอกาส
คนฉลาดคิดย่อมพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เสมอ
จุดคุ้มทุนของชีวิตอยู่ที่คนเราเริ่มคิดได้
จุดคุ้มทุนของชีวิตอยู่ที่คนเราเริ่มคิดได้
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงความซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวัน ข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา